ใครคือกอนซาโล รามอส ตัวแทนโจต้า ผู้ยิงแฮตทริกและเฉิดฉายแทนโรนัลโดในศึกฟุตบอลโลก กองหน้าจากแบนฟิก้าได้ลงเล่นแทนซูเปอร์สตาร์อย่างโรนัลโด และทำแฮตทริกกับหนึ่งแอสซิสต์ในเกมถล่มสวิตเซอร์แลนด์ หก ประตูต่อหนึ่ง กอนซาโล รามอส กองหน้าจากแบนฟิก้ากลายเป็นนักเตะที่ใครๆก็พูดถึงในช่วงค่ำคืน หลังจากที่เขาเป็นคนได้ลงสนามแทนคริสเตียโน โรนัลโด ที่ถูกดรอปเป็นตัวสำรองในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ไม่เพียงทำผลงานได้ตามที่โค้ชคาดหวัง เขายังยิงได้ถึง สาม ประตูในเกมดังกล่าว และกลายเป็นฮีโร่คนสำคัญที่พาทัพฝอยทองเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ถึง หก ประตูต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ย้อนกลับไปก่อนจะถึงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ รามอสเป็นเพียงหัวหอกดาวรุ่งที่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ เพียงเพราะดิโอโกโจต้า กองหน้าลิเวอร์พูล มีอาการบาดเจ็บทำให้มีพื้นที่ว่างในเกมรุกเพิ่มมาหนึ่งตำแหน่ง เขาลงเล่นนัดแรกในนามทีมชาติเกมกระชับมิตรที่ไนจีเรีย ยิงได้หนึ่งประตูในเกมนั้น เขาแทบไม่มีส่วนร่วมในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่ม ได้ลงสนามเพียงน้อยนิดในฐานะตัวสำรองในสองนัดแรก และเป็นตัวสำรองจนจบเกมในนัดที่แพ้เกาหลีใต้ ก่อนจะมาระเบิดฟอร์มแฮตทริกแบบเหนือความคาดหมาย ในเกมชนะสวิตเซอร์แลนด์ เกมแรกในชีวิตที่เขาได้ลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่ในฐานะตัวจริง รามอสเติบโตขึ้นมาจากระบบเยาวชนของแบนฟิก้า ยิงไป เก้า ประตูจาก สิบเอ็ด นัด กับสโมสรต้นสังกัดในฤดูกาลนี้ ผลงานดังกล่าวทำให้เขาได้รับโอกาสติดทีมมาเล่นที่กาตาร์ ก่อนจะสร้างชื่อให้แฟนบอลทั่วโลกจดจำจากเกมเมื่อคืนวันอังคาร ก่อนหน้านี้ ผลงานในทีมชาติของเขามีเพียงในระดับเยาวชน ติดทีมชาติมาแล้วแทบทุกระดับ และเคยเป็นดาวซัลโวในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ รุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเมื่อปี สองพันสิบเก้า รามอสเข้าร่วมเยาวชนของแบนฟิก้าตั้งแต่ สองพันสิบสาม ซึ่งในตอนนั้นอายุเพียง สิบสอง ปี เขามีชื่อเสียงในเรื่องความสารพัดตำแหน่ง เล่นได้หลายรูปแบบในเกมรุก มีการปิดสกอร์ที่เฉียบคมและแม่นยำ รวมถึงถอยมาสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่เฟร์นันโด ซานโตสชื่นชมอย่างมาก ก้าวต่อไปของรามอส หลังจากระเบิดฟอร์มในเกมกับสวิตเซอร์แลนด์ แฟนบอลจำนวนมากเริ่มพูดถึงการให้โอกาสเขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงเริ่มมีการพูดถึงราฟาเอล สตาร์ของเอซีมิลานที่ยิงประตูได้อีกครั้ง แม้จะเป็นเพียงตัวสำรอง โปรตุเกสจะต้องเจอกับโมร็อกโกในเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายวันเสาร์นี้ พวกเขาคือฝ่ายที่ใครๆก็มองว่าได้เปรียบ และแน่นอนว่าจากผลงานของรามอสต้องทำให้ซานโตสต้องคิดหนักว่าเขาจะยังให้โอกาสเจ้าหนูรายนี้ต่อไป หรือจะกลับไปเลือกใช้งานโรนัลโดตามเดิม โอกาสของคริสเตียโนโรนัลโด แม้การตัดสินใจดรอปคริสเตียโนโรนัลโดจะทำให้หลายคนชี้ว่านักเตะรายนี้มีปัญหาบางอย่างกับโค้ช แต่ซานโตสก็พูดอย่างชัดเจนในห้องแถลงข่าวหลังจบเกมว่าการดรอปโรนัลโดเป็นเพียงเหตุผลทางเทคนิค และโดยส่วนตัวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนักเตะ หากยึดตามคำพูดของซานโตส โอกาสของโรนัลโดก็ยังเปิดกว้างในฟุตบอลโลก สองพัน ยี่สิบสอง เพียงแต่เขาคงต้องพยายามทำผลงานให้ได้มากขึ้น เมื่อมีคู่แข่งเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่อย่างรามอสกำลังหายใจรดต้นคออยู่ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ